จอยชลธิชาเจ้าสาวป้ายแดง ควงแขนแฟนหนุ่มเข้าประตูวิวาห์สุดอบอุ่น สวัสดีค่ะวันนี้หญิงวานมีเรื่องราวของคนบันเทิงมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันสำคัญของชีวิตเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงสาวจอยชลธิชาค่ะ ที่ได้ถือฤกษ์ดีของวันนี้นะคะ วันที่ สิบห้า มกราคม ควงแขนแฟนหนุ่มนอกวงการ โต้งปัญญาศักดิ์เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเรียกว่าบรรยากาศภายในงานตลบอบอวลไปด้วยความรักของคู่บ่าวสาวป้ายแดงค่ะ จอย โต้ง ที่เรียกว่าฟุ้งกระจายไปหมดเลย โดยมีครอบครัวและคนสนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้นะคะทำให้งานที่ถูกจัดออกแบบมาแบบเรียบง่ายแต่ดูอบอุ่นสุดๆเลยค่ะ จอยกับโต้งนะคะได้คบหาดูใจกันมานานถึง เจ็ด ปีค่ะ ก่อนที่จะมั่นหมายกันไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาและ plan ไว้ว่าจะแต่งงานช่วงปลายปี แต่ก็ต้องเลื่อน plan วิวาห์เพราะสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณจอยแล้วก็คุณโต้งไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ